คือปลามันห่าวเนี่ย
เออ
ห่าวแล้วมันบ่อนบุบะบุบะเนี่ย
เออ
ตำระเบิดเลย
ตัวไม่มาเหรอคะ
วันนี้ไม่มาค่ะเขาไป
กลับบ้าน
ชลบุรี เขาไปชลบุรีจ้า
สวัสดีแม่หอยพิธีค่ะ สวัสดีนะครับแม่เป็นโอท็อปของโนนสะอาด
โอท็อป โอท็อปแบบไหนฮึ โอท็อปหมายความว่าหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลนั่นเหรอ
ใช่
อันนี้หนึ่งหมู่บ้านก็มีคนเดียวใช่ไหม
เออ
ลีหูเลี้ยวคุยจัง แต่เมื่อกี้มันก็อัน เมื่อใดหันเฮาก็ดีใจเลยนะเก่งจัง
อืม
เพิ่นมาแต่กวางแต่ไก่เพิ่นก็มาเด้
อืม
มื้อนี้บ่คือเมื่อวานเมื่อวานนี่มาเรื่อยๆวันนี้มาบึมบ่ำนะจ้า
เออ อยากเห็นแม่ใส่ชุดเซนตราเออ
สันติกับบ้านี่
เขาบอกว่าเซนตราเขาบอกอย่างนี้
เส้นตาเป็นผู้ชายบ่แม่นดือ
เออ
เขาต้องใส่ชุด สวยๆ
สวัสดีนะครับ
สวดนะคะ
แม่ตอนเด็กแม่ฝันอยากเป็นอาชีพอะไรคะ
ฝันเหรอ
อืมอาชีพที่อยากเป็นตอนแรกโตใหม่ไปแล้วเป็นหมอหรือเป็นครูนะ
อยากเป็นที่สุดคืออยากเป็นครู
อยากเป็นครู
แต่วาสนาบ่ฮอดดอกเพราะว่า พ่อแม่เพิ่นบ่รวยพ่อแม่เพิ่นบ่มีเงินส่ง
อืม
ก็เลยเป็น ครูต่วยจ้า ก็เลยเป็นครูต่วยจ้า เหลือข้าวผัดอีกหนึ่งนะคะใส่กล่องนะคะ สิล่ะเก่งเพิ่นมาเพิ่นก็บ่เอาอย่างเดียวเนาะเพิ่นก็เอา แทบซุอย่างเนาะ
อืม
แต่ละโต๊ะเนี่ยมาสองคนเนี่ยก็สั่งเป็นหกอย่างนะคะแต่ละโต๊ะเนี่ย
อืม ตอนนี้เป็นนักธุรกิจสาวไง
ปลาร้าแม่เนี่ยแค่นี้ก็รู้เรื่องไม่ต้องใส่น้ำปลานะคะ
รู้ เออ
เนี่ยก็รู้เรื่อง
อยากไปเป็นผู้ช่วยแม่หอย
มาได้จะเด้อ มาแล้วสิรู้ว่ามันมีไอ้แซมใด <laughs> จะรู้ว่ามันเหนื่อยมากนะคะ
ทุกวันทุกมือนี่ก็เปรียบเสมือนเป็นครูแล้วแม่ เออ
ครูอย่างครูตวย
เออ
ครูอีตวยเนาะ ครูอีตวย บางคนก็เปะบ่ออกดิเก่ง ครูอีตวย เปะก็ควยอีตู
ก็เรียกว่าควายตู้ ควายตู้
หมายความว่ามันบ่มีความรู้ไหมเก่ง
อ๋อ แปลว่า
มันอยู่กับไฮ่กับนาสิแหม
ก็เรียกว่าควายตู้
เออ ควายตู้แหม เข้าใจยากๆ เนาะ อันคนไทยนี่ก็ คนภาคกลางนี่ก็ได้ เห็นไหม รวยสุยบ่
เออ รวย
สุย มา
คุณแม่คะ หนูขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ถ่ายรถจ้า บ่แพงจ้า
ยิ้ม
อุ้ย สวัสดีค่ะ